ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ พี่หนูพูดจริงเหรอ ทุกสิ่งที่ท่านผู้นำพูดเป็นความจริง และคนที่ทำให้ผู้นำขุ่นเคืองก็ถูกฉันจัดการไปแล้ว ข้อมูลมีมากเกินไป ขอเวลาสักครู่ เหย่โจวฉันมีเรื่องจะถามนาย เกิดอะไรขึ้นเพื่อนร่วมชั้นจั่วชิว เหย่โจวสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นความเข้าใจผิด พี่ชายของฉันไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายนายหรือน้องสาวของนาย เขาแค่อยากจะถามข้อมูลเกี่ยวกับนาย เขาไม่คิดเลยว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นแบบนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะฉัน ดังนั้นอย่าโกรธพี่ชายของฉันเลย ฉันจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง ฉันเข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว และมันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ ฉันไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่พูดมากกว่านี้ เหย่โจวฉันจั่วชิวเหวินเป็นหนี้นายครั้งหนึ่ง ตราบใดที่นายบอก ฉันจะตกลงทุกที่ทุกเวลาและทุกเงื่อนไข เหยาเฮอ เธอคิดว่าคำพูดของเธอน่าเชื่อถือไหม ตระกูลจั่วชิวเป็นตระกูลใหญ่ในโลกอมตะ สมาชิกในตระกูลมักจะพูดถูกเสมอ ท่านผู้นำสามารถไว้ใจเธอได้ ฉันมีวันหยุดพักร้อนอีก6 วัน และฉันอยากจะให้เธอช่วยฉันจัดแผนฝึกซ้อมให้ สอนฉันถึงพลังในตอนนี้ ฉันอยากจะปกป้องเย่เหมย และจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายเธออีก นี่เป็นภารกิจแรกที่ท่านผู้นำมอบให้ ท่านผู้นำจะพอใจอย่างมากแน่นอนเมื่อท่านขอมัน ทำไมฉันถึงรู้สึกแปลกๆ เย่โจว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในช่วงวันหยุด ฉันจะอยู่ที่นี่ที่บนอุทยานภูเขาเทียนจู เย่โจวจะฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการเหรอ อุทยานบนภูเขาเทียนจู สิ่งที่เรียกว่าการบ่มเพาะเป็นพลังแห่งสวรรค์และโลกที่ปลูกฝังลักษณะทางศีลธรรมและหล่อเลี้ยงธรรมชาติของตนเอง สร้างร่างกายและวิญญาณใหม่ทำให้หลุดพ้นจากโลกมนุษย์และเข้าสู่โลกแห่งนางฟ้า การบ่มเพาะแบ่งออกเป็น 12 ระดับโดยเฉพาะดังต่อไปนี้ การสร้างรากฐาน ปลุกเสก การหลอมรวม การเต้นของหัวใจ แกนทองคำ วิญญาณแรกเกิด นอกกาย ปาฏิหาริย์ รวมจิต ผ่อนคลาย มหาอำนาจ ก้าวข้ามความทุกข์ยาก หลังจากผ่าน 12 ด่านนี้แล้ว ท่านก็สามารถเข้าสู่แดนสวรรค์ได้ แม้ว่าท่านผู้นำจะผ่านช่วงแรกของการสร้างรากฐาน แต่ก็มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งและสามารถทนต่อการฝึกฝนที่มีความเข้มข้นสูงได้ ท่านผู้นำพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว 4 วันต่อมา 4 วันแล้วและไม่มีข่าวจากเหย่โจวเขาคงลืมเรื่องมื้อเย็นของตระกูลไปแล้ว ฉันเลยต้องไปหาเขา เหย่โจว ยาก ฮ่า ตามที่คิดไว้ท่านผู้นำทะลุผ่านคอขวดในช่วงปลุกเสกอย่างรวดเร็ว เย่เจ้านายเกินระดับปลุกเสกไปแล้วในช่วงเวลาแค่4 วัน <laughs> ฮ่าฮ่าจริงๆก็รู้สึกเหมือนยังตามหลังอยู่มาก ตายซะ เอ๊ะ อึก ใครกันที่ส่งชายชุดดำคนนี้มา ความแข็งแกร่งของเย่โจวพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ฉันต้องกลับไปรายงานต่ออาจารย์ใหญ่ทันที ครั้งต่อไปฉันจะฆ่าแกอย่างแน่นอน อย่าคิดหนีนะ เอ้ย เวนเอ้ย ปล่อยให้มันหนีไปจนได้ หือ นี่คือ เย่โจวนายเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ดูเหมือนว่าเนื่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เราจึงตกเป็นเป้าหมายของคนบางคนที่มีเจตนาแอบแฝง เป็นการดีที่สุดที่จะระมัดระวังตัวในทุกสิ่ง แต่ฉันอยู่ที่นี่เหยาเฮอจะช่วยท่านผู้นำเอาชนะความยากลำบากทั้งหมดให้ได้อย่างแน่นอน มันยากจริงๆสำหรับฉัน เย่เจ้า ฉันไม่คิดเลยว่าระดับพลังยุทธของนายจะดีขึ้นแล้วขนาดนี้ในช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าอย่างนั้นนายต้องจำไว้ว่านายต้องมาทานอาหารเย็นกับครอบครัวในอีก2 วัน แน่นอน ท่านผู้นำลูกน้องไร้ความสามารถ ฮึไร้ประโยชน์ บอกให้เฉิงหลงมาหาฉัน ฉันมีเรื่องจะคุยกับเขา งานเลี้ยงบ้านตระกูลเฉิง เย่โจ นายเป็นผู้พิทักษ์ของฉันได้ไหม ผู้พิทักษ์วันนี้ไม่ใช่ว่าฉันมางานเลี้ยงดินเนอร์กับตระกูลของเธอหรอ ดินแดนลับจื้อเหวยที่ตระกูลของฉันสืบทอดมาจะถูกเปิดออกหลังจากงานเลี้ยงตระกูลจบ ผู้ที่มีอายุมากกว่า 20 ปีไม่สามารถเข้าไปได้ ฉันสามารถนำผู้พิทักษ์2 คนเข้าไปร่วมพิจารณาได้ แต่ตอนนี้ฉันพบเพียงคนเดียวเท่านั้น เสี่ยวเหวิน ถ้าฉันไม่ผ่านการทดสอบนี้ฉันจะตกจากการเป็นผู้สืบทอด แล้วต่อไปฉัน เย่โจ นายช่วยฉันได้ไหม การทดสอบดินแดนลับ ฉันจะทำได้ไหม ไม่ต้องกังวลด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของนายไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ฮ่า ถ้าอย่างนั้น ออกไปกินข้าวกันก่อน เออ เย่โจ ผลลัพธ์ของการฝึกฝนน่าทึ่งมาก นายดูเหมือนผู้ฝึกฝนแล้ว ขอบคุณสำหรับคำชม ยามทำอะไรกัน มีคนใส่เสื้อโทรมๆมากินอาหารฟรีที่งานเลี้ยง ปล่อยมันเข้ามาได้ยังไง ฉันไม่รู้ว่าผู้จัดการกำลังทำอะไรอยู่ ลูกชายของเฉิงหลงเป็นคู่แข่ง ขยะมองไปรอบๆสิ เฉิงซวง นี่คือแขกรับเชิญของฉัน นายหมายถึงอะไร โอ้ แขกรับเชิญของเธอเหรอพี่ใหญ่ ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านจะเปลี่ยนไปจริงๆนะ ขยะควรไปอยู่ที่ที่มีขยะอยู่ หุบปาก ไอ้สารเลว แกอยากตายเหรอ เออ จัวชิวจู นายอยากจะทำอะไร นายอยากจะช่วยไอ้สารเลวนี่จริงๆหรอ ถ้ามีคนก่อปัญหา ฉันก็พร้อมจะแก้ไขปัญหา หากมีคนก่อปัญหาในงานเลี้ยงอาหารค่ำของตระกูลเฉิง คนเดียวที่เสียหน้าคือเจ้าภาพ โอเค โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ปล่อยฉัน ฮะ ไปกันเถอะ วันนี้จะเป็นงานเลี้ยงและการทดสอบดินแดนลับ จื้อเวยจะเปิดขึ้นทุกๆ 5 ปี งานเลี้ยงได้สิ้นสุดลงแล้ว และทุกคนที่อยู่ในโลกแห่งความฝึกฝนอมตะก็เตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว ฉันเชื่อว่าทุกคนแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเข้าสู่ดินแดนลับจื้อเวย ในฐานะผู้จัดงาน ฉันหวังว่าทุกคนจะได้รับสมบัติจากดินแดนลับนี่ จะว่าไปหน้าที่ของผู้พิทักษ์คืออะไรเหรอ นายแค่ปกป้องฉันเพื่อทำการทดสอบของดินแดนลับให้สำเร็จ ดินแดนลับคือมนต์เสน่ห์ทางจิตวิญญาณที่สร้างขึ้นโดยตระกูลผู้ปลูกฝังหลักๆ ในสถานที่ซึ่งสวรรค์และโลกอุดมไปด้วยพลังวิญญาณและสร้างขึ้นมานานนับพันปี มีอาวุธเวทมนต์และหนังสือลับมากมายที่เก็บไว้ที่นั่น รวมถึงสมบัติหายากมากมาย เพื่อคัดเลือกลูกศิษย์ที่โดดเด่นในตระกูล จะมีการจัดเตรียมกลไกจำนวนมากในดินแดนลับเพื่อทดสอบลูกศิษย์แต่ละคน นอกจากนี้ยังมีโอกาสต่างๆมากมาย แต่เฉพาะลูกศิษย์ที่มีคุณสมบัติเท่านั้นที่จะสามารถรับหนังสือลับและสมบัติในดินแดนลับได้ ตอนนี้ฉันขอประกาศว่าการทดสอบดินแดนลับได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มรดกเป็นของฉัน ไปกัน มันต้องเป็นของฉัน แม่คะ หนูคิดถึงแม่มาก เสี่ยวโป นั่นเธอเหรอ เสี่ยวโป แม่คะ เกิดอะไรขึ้น เหยโจว พ่อกับแม่ ลูกลดน้ำหนักลงหรือเปล่า โทษทีนะ เรามาช้าไปหน่อย พ่อ แม่ เราจะไม่มีวันแยกจากกันอีก โอเคไหม จะไม่แยกกันอีกตลอดไป ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ ภาพลวงตาเหรอ เป็นดินแดนลับที่ทรงพลังจริงๆ มันทำให้ผู้คนตกอยู่ในภาพลวงตาอย่างเงียบๆ และกลืนพลังจิตวิญญาณของคนที่ติดอยู่ในภาพลวงตาตลอดเวลา โชคดีที่ฉันตื่นก่อน ไม่อย่างนั้น เสี่ยวปอ เธอน่ารักมาก แม่คะ หนูสวยไหม เสี่ยวปอ แม่คะ พวกเธอ หยุดลี่ เสี่ยวเหวิน ปิดเส้นลมปราณอย่างรวดเร็ว อ้า อ้า ฮ่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เราทุกคนติดอยู่ในภาพลวงตา ภาพลวงตาเหล่านี้สามารถรบกวนเส้นลมปราณและทำให้พลังวิญญาณของผู้ฝึกฝนรั่วไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากถูกช่วยไว้ไม่ทัน ผลก็คือความตายจากความอ่อนล้าของพลังวิญญาณ สถานที่แห่งนี้อันตรายกว่าที่เราคิด เพียงภาพลวงตาก็สามารถดักจับผู้ฝึกฝนอมตะจำนวนมากได้ แล้วคนอื่นๆล่ะ เราจะช่วยพวกเขาได้ยังไง ยังไงซะ พวกเขาก็คือสมาชิกในตระกูลของฉัน และฉันไม่อยากให้พวกเขาตายที่นี่ ใช้พลังวิญญาณหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายและปลุกจิตวิญญาณของพวกเขา แล้วก็ให้คนที่ตื่นขึ้นมาทำตามวิธีนี้เพื่อช่วยคนอื่น พวกแกว่างกันจริงๆ เอ๊ะ อ้า ระวังนะ พวกเขาถูกควบคุม ฮะ <laughs> ทักษะการเชิดหุ่นของคุณหวังนั้นยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณ ถ้าพวกเขาไม่ตกอยู่ในภาพลวงตา คนมากมายก็คงถูกควบคุมได้ยาก ไอ้สารเลวกล้าโต้แย้งฉัน พวกแกกำลังมองหาความตาย เอานี่ไป ออก เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ในที่สุด สบายมาก ฮ่าฮ่าเวนเอ้ย ดูเหมือนฉันจะใช้กำลังมากเกินไป เอ๊ะ ไปลงนรกซะ ไอ้สารเลว อึก เหย่โจเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นไร นายไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น กฎของตระกูลกำหนดไว้ชัดเจนว่าไม่อนุญาตให้มีการฆ่าระหว่างการทดสอบ นายจะทำอะไร มันเป็นเรื่องใหญ่อะไร พูดตรงๆนะ จุดประสงค์ของการทดสอบนี่คือการอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุด เธอก็แค่ทำเพื่อครอบครัวขี้แพ้ของเธอ พูดอะไรออกมา เนื่องจากเธอเต็มใจที่จะปฏิบัติตามกฎของตระกูลที่ล้าสมัย งั้นก็ตายไปซะ คุณหวังฆ่าพวกมันซะ ฉันก็คิดอย่างนั้น ยา อึก การฝึกฝนของผู้ชายคนนี้ลึกลับกว่าที่คาดไว้มากจริงๆ ยุลลี่ เซียวเหวิน พวกเธอช่วยคนอื่นๆก่อน ปล่อยให้ผู้ชายคนนี้ให้เป็นหน้าที่ของฉัน เยโจระวังตัวให้มากๆนะ เออ ไอ้สารเลวพวกนี้ กล้าดียังไงมาเมินฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าใช้กำลังแค่นิดเดียวเอง ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินเด็กคนนี้สูงเกินไป จะใช่เหรอ เออ เป็นไปไม่ได้ การโจมตีของนายมันไม่เจ็บไม่คันเลย หนุย ฉันจะต้องฆ่าเด็กสารเลวคนนี้ให้ได้ หือ เจ้าขยะของตระกูล <laughs> เจ้าหนูแม้ว่าแกจะมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งและสามารถจับการเคลื่อนไหวของฉันได้ก็ตาม แต่ เจ้าพวกนั้นคงรับไม่ได้ เอ๊ะ เออ ช่วยด้วย ไม่นะ คราวนี้เราตายแน่ พวกนายออกไปจากที่นี่เร็วๆ ฮ่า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 แกคิดว่าจะปกป้องพวกมันแบบนี้ได้เหรอ ฉันจะส่งแกไปลงนรกพร้อมกัน ฮ่าฮ่าการโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้ แต่ก็ใกล้เข้ามาจนไม่อาจหยุดยั้งได้ เรื่องนั้นไม่จริงเลย ถ้าท่านไม่ใช่บุคคลที่มีพลังวิญญาณสูงส่งดั่งทะเล ยิ่งมีการโจมตีที่กว้างใหญ่เท่าใด ก็ยิ่งจะมีจุดอ่อนได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ท่านผู้นำ ท่านต้องเรียนรู้ที่จะบีบอัดพลังวิญญาณของท่าน บีบพลังวิญญาณ สมาธิ รวมเป็นหนึ่งเดียว ยาก เป็นไปได้ยังไง ที่นั่นเป็นทิศทางที่เหย่โจวอยู่ ไม่ใช่เขา ไปดูกัน เพื่อตอบแทนคุณ จากนี้ไปฉันจะเป็นของคุณ นี่มันอะไรกันเนี่ย เหย่โจวนี่คือ อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเขา ฉันเพิ่งช่วยพวกเขา ฉันก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนี้ ยังไงก็ตาม ตอนนี้เราควรทำอะไรต่อไปดี รวบรวมทุกคนเข้าด้วยกัน เพื่อค้นหาสถานที่ทดสอบในดินแดนลับให้เร็วๆ และออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ว่าแต่หยุนลี่ เธอรู้ไหมว่าซิงเหยาซานกวนอยู่ที่ไหน ฉันก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับข้อมูลเฉพาะเช่นกัน ฉันจำได้ว่า ผู้อาวุโสเคยกล่าวไว้ว่าซิงเหยาซานกวนตั้งอยู่ในหุบเขาทรงกลม มีรูปปั้นนักรบ3รูปอยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซิงเหยา ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน มีเพียงไม่กี่คนที่ผ่านการทดสอบของการทดสอบ3ประการความรุ่งโรจน์ของซิงเหยาซานกวน มีน้อยมากเลยเหรอ เอาเถอะ ทุกคนค้นหาอย่างระมัดระวัง ในระหว่างการค้นหาต้องใช้พลังวิญญาณของตัวเองเพื่อเจาะเส้นลมปราณของตัวเองอยู่เสมอ และอย่าปล่อยให้หมอกภาพลวงตาควบคุมจิตใจของพวกคุณ พี่เหย่โจคุณคือผู้พิทักษ์ที่ได้รับเชิญจากพี่สาวใหญ่จริงๆเหรอ คุณฝึกฝนแบบไหน พี่เหย่โจเป็นลูกศิษย์ของสำนักไหน เอ๊ะเอ๊ะ ฮ่าฮ่าฉันเป็นเพียงผู้ฝึกฝนธรรมดาธรรมดา ท่านผู้นำมันยังไม่ถึงเวลายังไม่สะดวกที่จะเปิดเผยว่าเราเป็นคนจากสำนักอู่เจิ้น ถ้ามีใครถามก็บอกว่าเป็นผู้ฝึกฝนธรรมดา ไม่มีทางพี่เหย่โจวคุณจะเป็นผู้ฝึกฝนธรรมดาได้ยังไง ในเมื่อคุณมีพลังมากขนาดนี้ ใช่แล้วพี่เหย่โจวแข็งแกร่งมาก ฉันก็คิดว่าพวกเธอควรใส่ใจกับการหาหุบเขาให้มากขึ้นนะ ค่ะค่ะ เหย่โจวนายก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหม ฮ่าฮ่าเห็นด้วยอย่างยิ่ง หุบเขาทรงกลมอยู่ที่นั่น สองคนนั้น เอ๊ะ เขาคือคนที่ถือโอกาสทำร้ายพวกเราในภาพลวงตา จับเขาไว้ คนทรยศของตระกูล ฮึ ไอ้พวกขยะ นั่นคือ เออ เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน จื้อสู่ฝาน รูปปั้นทั้งสามนี่คือสามเทพซิงเหยา สามเทพซิงเหยา แอะทุกคนใช้พลังที่แท้จริงเพื่อปกป้องตัวเอง เออ สุดท้ายฉันก็แค่เข้าสู่การทดสอบสามเทพซิงเหยา ต่อไปการทดสอบที่แท้จริงของซิงเหยาซานกวนจะเริ่มต้นขึ้น ตราบใดที่ฉันผ่านการทดสอบและได้รับสมบัติลับ ฉันจะได้เป็นหัวหน้าตระกูล แบร่มันไม่ใช่ตำแหน่งของคนเลวๆและน่ารังเกียจอย่างนั้นที่จะได้เป็นหัวหน้าตระกูล เธอ